เป็นเรือประเภทท้องถิ่นหญิงไม่เคยห้าใบพายครับเที่ยวที่15บ่อบุญนาวารับผิดชอบลูน้ำสีแดงขวัญใจสว่างนาวาล่องน้ำสีเงิน1สาวสวยบุษบาล่องน้ำสีเงิน2เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เรือกำลังเข้าไปเทียบทุ่นแล้ว
มาดูครับพี่น้องครับเที่ยวนี้ครับ มาดูเรือประเภทสตรีครับผู้ในพี่น้องสตรีเรกหญิงกล้าครับ บ้านท่าราชตำบลศรีนรงค์ครับเที่ยวนี้
มาแล้วจ้า
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับสองทีมเพิ่งกันใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงทีเดียวหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใส่กันมาแบบน้ำแตกกระซาซาเซ็ตเที่ยวนี้มาดูสิว่าบ่อบุญนาวาในร่องน้ำสีแดงขวัญใจสว่างนาวาในร่องน้ำกลางแล้วก็สาวสวยบุษวาในร่องที่สามเอาเลยเอาละวะใส่กันมาแบบคู่ขี้สูสียังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไผเป็นไผใส่กันมาแบบน้ำแตกกระซาซาเซ็ตเด่นกระจายกลายเป็นหมอกในขณะนี้จับตาดูดีๆท่านผู้ชมไม่ธรรมดาเลยทีเดียวใส่เกียร์หนึ่งดึงเกียร์สองบทบอกสี่สามตามด้วยเกียร์สี่ใส่เกียร์ห้าของขาแทบระเบิดเกิดเป็นไฟแล้วครับท่านผู้ช
เอาแล้วก็สามหนุ่มสามมุมสามสาวสามสไตล์แล้วครับตอนนี้มาดูซิว่าบ่อบุญนาวาอยู่ในลงน้ำสีแดงส่วนขวัญใจนาวากับสาวสวยบุษบานั้นไม่รู้ว่าใครเป็นใครตอนนี้ใส่เสื้อสีแดงๆมาด้วยกันเอาละไว้เอาละว่าใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทยกลุ่มแรกน่าจะเป็นกลุ่มบอบบางกลุ่มที่สองน่าจะเป็นกลุ่มอวบอ้วนกลุ่มที่สามกลุ่มที่สี่น่าจะเป็นกลุ่มผออยู่ผอกินเอาละไว้จ้วงยาวสาวมาเข้ามาแล้วเอามาแล้วล่องน้ำสีแดงแรงออกมาแล้ว
ม
เอาแล้วครับผู้หญิงสาวปัจจุบันต้อนรับสีแดงแรงออกมาว่ายังไงบ่อบุญนาวาบ่อบุญนาวาคู่ขี้สูสีกับสาวสวยบุตรมาสาวสวยบุตรมาขวัญใจสว่างนาวาคู่ขี้สูสีต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างไปจะกอดคอหอมแก้มเข้าไปได้หรือไม่เอาแล้วครับตอนนี้ขวัญใจสว่างนาวาเบียดนี้เกี่ยวไปนี้สาวบุตรมาสาวบุตรมาตามจี้เข้าไปแล้วก็ไม่ยอมต่างคนต่างไม่ยอมบุญนาวาบ่อบุญนาวาคู่ขี้สูสีเอาแล้วตอนนี้ว่ายังไงบ่อบุญนาวากับสาวสวยสาวสวยบุตรมาใครจะอยู่ใครจะไปคู่ขี้สูสีเบียดนี้กินมาต่างคนต่างไปต่างคนต่างคิดต่างคนต่างสับต่างคนต่างไปแล้วครับท่านผู้และสุดท้ายก็รวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ก็ยังสงสัยอยู่นะครับขอดูวิดีโอหน่อย นะครับระหว่าง2 3นี่เป็นใครแต่ที่แน่ๆที่หนึ่งนี่ขวัญใจสว่างเนี่ยไปแล้วไปรับเงินดิจิตอลได้ 10,000 บาท 2 3ดูครับตอนนี้กำลังเข้ามาแล้ว2 3 2 3มาแล้ว2 3มาแล้ว ผ่านไปครับผ่านไป ลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองกำลังจะเห็นหัวมาแล้วนี่ โอ้ชัดเจนนะครับเป็นชัดเจน เรือเที่ยวประเภทสุภาพสตรี นะครับรอบ3ลำดับที่1ได้แก่ขวัญใจสว่างนาวาลำดับที่2ได้แก่บ่อบุญนาวาลำดับที่3เป็นสาวสวยบุษบา